ลุงชุกวันนี้มาดูป้าให้ป้าจูดี้หน่อยรู้สึกพักเนี้ยชายมันมาติดเยอะไปหมดจนป้ารำคาญรำคาญ
จริงเหรอ อ๋อเอาไหนจะดูให้
อย่าคิดแพงล่ะ
นะเออ ช่วงนี้อะนะ กำลัง กราฟกำลังขึ้นสูงนะ ตอนนี้เนี่ยจะมีคนมาชอบเยอะ นะ แต่ ลุงอยากจะพูดนะว่า คนชอบเนี่ยมันก็มีหลายแบบ นะ อย่างตะป่วยเนี่ย นะมาชอบก็จริงแต่ต้องพยายาม อยู่ห่างๆเพราะว่า รู้สึกว่า มันจะ ไม่สมพงษ์กันเท่าไหร่
อี อาป่วยเนี่ยนะไม่สมพงษ์เหรอมันตามเดียดมาตั้งแต่9
นะ อ่า ใช่
ขวบนะลุงชุก
เหรอ พอดูดวงแล้ว
ทุกวันนี้มันก็ยังตามอยู่เลยนะ
แต่ถ้าเกิดจะให้ นะโชคชะตาราศีดีนะ ลุงเย็นนะ ดวงสมพงษ์กันมาก นะ
อีลุงเย็นเนี่ยนะ
เลๆเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะแต่ให้ไงให้อยู่ตะป่วยเอาไว้มากๆหน่อย
ลุงเย็นมันสนใจใครด้วยเหรอลุงชุก
นะ ลองดู
วันๆมันเห็นมันแต่นั่งสมาธิ
ก็มันเอาไปเป็นจินตนาการไง นะ
มันมีชอบแอบชอบผู้หญิงด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อนะลุง
ก็ภายนอกมันอาจจะอย่างนั้น
ลุงแม่นปะเนี่ย
ลุงชุก confirm นะ
ลุงชุก confirm
รับรอง เชื่อถือได้นะลองดูนะลุงเย็นเนี่ยนะดูท่าทางแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราในเย็นไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย น่าสนใจสำหรับลุงเย็น นะ
จ้ะ
confirm นะครับ
พร้อม